สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมาดูว่าผมมาส่งพระอะไรนะดูสักประมาณ3นาทีพอแล้วนะท่านผู้ชมนะพอดีมีอยู่แค่2รายการแล้วก็2บ้านเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงพระแท้ถาดแดงเลยนะครับ รายการนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับรายการนี้เขาเรียกว่า เหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ แบบนี้นะครับเป็นพระดีปีลึกนะครับแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามนะครับ ออกที่วัดป่ามาไฟจังหวัดปราจีนบุรีนะครับแบบนี้ปี 2518นับจากวันที่พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เนี่ยถึงวันที่ผมอัดคลิปนี่ก็นะครับ ก็นับว่า50ปีพอดีแหละท่านผู้ชมนะครับ2518ปีนี้68เนาะก็50ปีพอดีแหละก็ถือเป็นโอกาสอันดีผมนำเหรียญนี้มาเผยแผ่บารมีนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับ แบบนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปจะมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กนี่ก็จะมีหลายเนื้อเลยนะครับไล่มาตั้งแต่เนื้อทองคำเลยนะท่านผู้ชมทองคำนี่ โอ้ประเมินราคาไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะมีเนื้อทองคำมีเนื้อเงินนะครับส่วนลักษณะนี้นี่ส่วนตัวผมนี่ดูเป็นลักษณะนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองรองนิกเกิลนะครับเป็นพิมพ์เล็กยอดนิยมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านได้ลงกล้องนี่เอาว่านะครับเส้นสายรายละเอียดนี่ คมชัดลึกเลยนะท่านผู้ชมนะครับการแกะบล็อกเกาแม่พิมพ์นี่โอ้นะครับถือว่าเหรียญนี้ นะครับเป็นเหรียญที่คมมากนะและก็เป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยสดและงดงามเอามาดูว่านะครับพระเกจิยุคนั้นนะครับ ร่วมปลุกเสกนี่ เอามาเป็นพิธีใหญ่มีมากมายครับอาทิเช่นนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลนะครับ หลวงพ่ออีวัดบ้านด่านนะครับหลวงพ่อผางนะครับท่านผู้ชมนะครับและก็เกจิชื่อดังที่ผมไม่ได้เอ่ยนามมานี่อีกมากมายนะครับ ก็ไม่ได้เอ่ยนามพระเกจิรูปใดผมต้องกราบขออภัยนะเพราะผมอัดคลิปนี้ไม่มีสคริปต์เลยนะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่แหละครับแบบนี้เขาเรียกว่านะครับ เป็น ท่านจะได้ดู พระที่นะครับ50ปีบวกลบนะครับนับจากวันที่พุทธาภิเษกนี่นะครับเป็นเหรียญยอดนิยมนะเหรียญรุ่นนี้นี่ ร้อนแรงขึ้นมาก็ ช่วงนั้นที่ผมเข้ามาสายหลวงพ่ออีวัดบ้านด่านใหม่ๆนะครับได้นะครับ บุญบารมีนะครับของพระสยามเทวาธิราชและก็เกจิชื่อดังนะครับโดยเฉพาะช่วงนั้นที่ผมเข้ามาเล่นพระ 3-4 ปีย้อนหลังไปเนี่ยนะครับร้อนแรงขึ้นมาอีกทีก็ด้วยพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่ออีวัดบ้านด่านนะครับช่วงนั้นก็เป็นสายปราจีนบุรีแหละครับที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับก็เป็นเหตุให้พระรุ่นนี้ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเรื่องเป็นแบบนั้นแหละครับท่านได้ไปนี่ท่านจะได้ดูเหรียญนะครับ ปี251กว่าๆท่านได้ดูทั้ง นะครับกระไหลเงินนะท่านผู้ชมนะนี่เป็นกระไหลเงินนะครับผมนะครับเป็นกระไหลเงินรองนิกเกิลนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินรองนิกเกิลนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ท่านจะได้ดูพระนี่โอ้โหปีหนึ่งกว่าๆเป็นแล้วก็ท่านจะได้ดูธรรมชาติของพระ50 ปีขึ้นนะครับท่านได้ดูนะครับกระไหลเงินแห้งๆเก่าๆรองด้วยด้านในจะเป็นนิกเกิลนะครับชั้นในสุดจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับชั้นต่อมาก็จะเป็นนิกเกิลนะครับชั้นต่อมาก็จะเป็นนะครับกระไหลเงินนะครับท่านผู้ชมนี่ท่านดูขอบตัดนะรายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับลูกค้าประจำผมนะท่านผู้ชมนะครับไปอยู่ที่จังหวัดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมแค่ลายนามพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกมากมายขนาดนี้ก็ไม่ผิดหวังแล้วล่ะครับไปอยู่กับลูกค้าประจำผมก็ดีใจนะถือว่าเป็นพระที่นะครับทรงคุณค่ายิ่งนักเห็นไหมครับปี 2518ครับวิมานพระสยามเทวาธิราชนะครับเห็นไหมครับแกะบล็อกได้เหมือนมีชีวิตเลยนะครับผมต้องกราบคารวะท่านที่แกะบล็อกเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ได้แบบสมส่วนเลยนะครับแบบนี้นะครับ ได้บารมีของหลวงพ่ออีวัดบ้านด่านนะครับช่วงนั้นร้อนแรงเหลือเกินครับเป็นเหตุให้รุ่นนี้ก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะครับองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับท่านผู้ชม พระสยามเทวาธิราชเนี่ยคุ้มครองท่านทั่วไทยทั่วโลกแหละครับประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ เอาว่าท่านปลอดภัยนะครับเฮงๆรวยๆนะครับไปอยู่ที่ลูกค้าประจำผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นนี้พระองค์นี้นะท่านผู้ชมนะเป็นพระเนื้อดินนะครับแบบนี้ผมดูเป็น น่าจะเป็นวัดเกตชัยโยนะครับปี2521นะตามที่ผมดูในข้อมูลนะครับ นี่ลักษณะดินแห้งๆนะท่านผู้ชมด้านในนี่จะมีมวลสารนะครับเพียบเลยนะครับด้านหลังจะมีรอยปาดนะครับเอกลักษณ์ของปี21นี่เท่าที่ผมเห็นหลายๆองค์นี่นะครับจะมีรอยปาดด้านหลังนะครับแล้วก็พระเนื้อดินนี่ต้องแห้งนะครับแห้งๆแล้วก็จะมีลักษณะเขาเรียกว่า นะครับสีคล้ายๆสีน้ำหมากอ่ะนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเป็นเนื้อดินที่เขานำไปผสมอ่ะเพราะว่าเขานำมวลสารมาผสมเยอะแยะมากมายนะคล้ายๆกับเนื้อนี่จะเป็นเนื้อคล้ายๆกับ25พุทธศตวรรษเนื้อดินนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นแดงๆไหมครับท่านผู้ชม ลักษณะแดงๆแบบนี้ผมคาดการว่าน่าจะเป็นอิฐมอญโบราณนะครับท่านผู้ชมนะน่าจะเป็นอิฐมอญโบราณนะที่นำมาผสมเป็นเนื้อพระช่วงนั้นนะครับในเนื้อดินของ25พุทธศตวรรษนั้นก็มีเหมือนกันนะครับจริงเท็จประการใดท่านลองไปย้อนดูนะครับว่ากันว่าพระดีพิธีใหญ่นะครับของวัดเกตชัยโยเลยนะครับท่านผู้ชมนะช่วงนั้นนี่โอ้โหนะครับ2521ว่ากันว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงร่วมปลุกเสกหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีแล้วก็เกจิชื่อดังอีกที่ยังไม่ได้เอ่ยนามนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับก็ถือว่าได้เอาว่า พระที่มีคุณภาพเลยนะท่านผู้ชมนะ คือมูลค่าของพระไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ได้อยู่ที่ราคานะครับพุทธคุณของท่านไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับเห็นไหมครับต่างคนต่างเก็บนะครับเวลาพระขึ้นนี่เห็นพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะครับผมก็นำมาเผยแผ่นะครับบารมีของท่านนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับเนื้อแห้งๆนะท่านผู้ชมนะแบบนี้นะเนื้อแห้งๆนะครับมาดูอีกรอบหนึ่งว่าผมมาส่งอะไรบ้างนะครับรายการนี้ไปอยู่ระยองนะครับตัวเลขที่ผมให้ไปนี่เบาหวิวเลยผมเดินซื้ออีกไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับเอกลักษณ์นี่เขาจะมีกรอบกระจกเห็นไหมครับ กรอบกระจกรอบองค์พระสมเด็จเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ขอบข้างก็จะประมาณนี้ครับเดิมๆครับแบบนี้นะเป็นเบสิกของพระแท้เนื้อดินปีลึกๆอยู่แล้วนะครับแบบนี้แห้งๆด้านในจะมีมวลสารนะครับ หน่วงๆมือเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ ส่วนรายการนี้อ๋อรายการนี้เดี๋ยวลูกค้าประจำผมปิดแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมยังไม่มีเนี่ยอันนี้ลูกค้าประจำปิดแล้วน้องชายผมปิดแล้วนะครับอ่ะมาดูอีกรายการหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านดู รายการนี้ผมยกขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับพอผมจะเผยแผ่นะครับเหรียญนะครับที่ เขาเรียกว่าเหรียญดีปีลึกที่ยังหลับไหลอยู่นะท่านผู้ชมนะ ช่วงนั้นก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยพระเดชพระคุณท่านนะครับบารมีของหลวงพ่ออีวัดบ้านด่านนะครับรุ่นนี้น่าเก็บมากนะถือว่าแกะบล็อกออกแบบแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามนะครับนี่ครับ พี่ชายท่านนี้ก็ได้ไปอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่ะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ท่านและครอบครัวครับเฮงๆรวยๆครับบารมีของพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองท่านและครอบครัวเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับให้อยู่ดีมีสุขและเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะครับกราบสวัสดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับหากผมทำคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครหากคลิปที่ผมทำขึ้นถูกใจท่านนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านผู้ชมทุกท่านแหละครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับขอให้ท่านและครอบครัวพบเจอแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับกราบสวัสดีครับ